สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ห้า เมษายนนะคะ คุณได้ไพ่สี่คทาส่วนเขาเป็น The Lover นะคะ ไพ่ดีมากนะคะ วันนี้ใครโสดนะ มีโอกาสได้เจอเนื้อคู่เลยนะคะ The Lover เป็นคนที่คุณสามารถที่จะฝากชีวิตไว้ได้ มีการแต่งงานกันได้ในอนาคตนะคะ เมื่อได้เจอกันจะมีการแสดงความรู้สึกกันอย่างชัดเจนนะคะ พัฒนารวดเร็ว พลังงาน Express Your Love ตรงนี้นะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะโสดหรือว่ามีแฟนแล้วเนี่ยจักรวาลเตือนนะว่าต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะ เมย์ก็เป็นคนราศีเมษนะคะ ได้รับอิทธิพลเรื่องของสุขภาพเหมือนกันนะ เสียงแหบทุกวันนะคะที่อ่านดวงให้ สำหรับใครที่มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ สี่คทากับ The Lover เนี่ยมันก็หมายถึงความสุขในความสัมพันธ์นะคะ ได้กลับมาสู่ช่วงเวลาดีๆสักทีหนึ่งนะคะในชีวิตคู่ ใครที่มีปัญหากันเนี่ยได้เคลียร์กันนะ ถ้ายังไม่ได้คิดจะเคลียร์กันก็รีบเคลียร์เลยนะคะ เพราะว่าผลที่ออกมาเนี่ยมันจะดี มันจะ happy ending ได้นะคะ Express your love นะคะ หมั่นบอกรักหรือว่าแสดงความรักให้คู่ของตัวเองได้เห็นนะคะ